พรรคเพื่อไทยเคารพสิทธิการชุมนุมอย่างสงบของพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายค่ะ แต่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะกับความพยายามบิดเบือนข้อมูล ข้อเท็จจริง เพื่อสร้างกระแสให้เกิดความเกลียดชัง แบบที่พรรคการเมืองฟากฝ่ายค้านนะคะ พยายามรับลูกข้อเสนอดังกล่าวที่มีความบิดเบือนค่ะ เพราะต้องเรียนว่าค่ะ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนี้เป็นเครื่องมือสำคัญค่ะที่ผูกมัดให้คู่กรณีต้องมานั่งโต๊ะเจรจา พูดคุยกันแก้ปัญหาร่วมกันอย่างสันติ หากไม่มีข้อมูลผูกมัดนี้แล้วนะคะ เท่ากับเป็นการเปิดทางให้มีบุคคลที่สามค่ะ เข้ามีอำนาจชี้ขาดในเรื่องดินแดนระหว่างสองประเทศ และอาจกลายเป็นการถูกละเมิดอธิปไตยครั้งใหญ่ จุดยืนของพรรคเพื่อไทยค่ะ คือการปกป้องอธิปไตยและบูรณาภาพของดินแดน ยืนอยู่บนความถูกต้องและข้อเท็จจริงค่ะ ไม่ใช้ความรู้สึกและไม่มีความหวาดกลัวใดๆค่ะ ต้องเรียนค่ะว่าหากเรารักชาติ หากเราหวงแหนอธิปไตยและหวงแหนดินแดนของชาติอย่างแท้จริงค่ะ การเรียกร้องให้มีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนี้อาจจะเป็นการกระทำที่ย้อนแย้งและไม่ตรงกับเจตนารมณ์ที่ได้ป่าวประกาศไว้ค่ะ ดังนั้นค่ะเราควรที่จะช่วยกันทำให้ความจริงปรากฏค่ะ เพื่อหยุดยั้งความลวงที่แฝงไว้ว่าความต้องการในการที่จะต้องการล้มรัฐบาลที่มาถูกต้องตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นค่ะการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ โดยที่ไม่ประเมินผลกระทบเชิงระบบอย่างรอบด้าน อาจทำให้เราสูญเสียกลไกบังคับในการที่จะมีคู่กรณีต้องนั่งโต๊ะเจรจาคุยกันค่ะ ซึ่งโลกนี้นะคะใช้เป็นมาตรฐานในการแก้ไขปัญหาเขตแดนค่ะ ดิฉันคิดว่าพรรคการเมืองที่น้อมรับข้อเสนอดังกล่าวค่ะ แล้วก็มีความพยายามในการเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อที่จะล้ม เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนี้ โดยเฉพาะพรรคการเมืองที่ประกาศตัวนะคะว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ควรที่จะกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนทางการเมืองด้วยเหตุผลตั้งมั่นในจุดยืนนะคะ โดยใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและประคับประคองสถานการณ์ต่างๆ ให้เกิดข้อเท็จจริงค่ะ มากกว่าการพยายามเล่นการเมืองทุกทางค่ะ เพียงเพื่อหวังว่าจะโค่นล้มรัฐบาลเท่านั้นนะคะ